<coughs> สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาป้อนยานะครับนะ ป้อนยาน้องหมานะครับเนี่ย อันนี้คือยา มีแบรนด์ผสมด้วยนะครับนะมีแบรนด์ผสมด้วยแล้วก็มีวิตามินแล้วก็จะมียา อะไร บอดี้ฟอร์ดนะครับนะ เออเราก็ต้องป้อนเข้าไป อ่านะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ฉีดสลิงเข้าไป คือกินไม่กินเราก็ต้องบังคับให้กินนะครับนะเอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืมไอ้ยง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 เออเอากินเข้าไปลูกกินเข้าไป ดูหูเขาฝั่งนี้ครับดูหูเขาเละมากเลย อืม กำลังจะเดี๋ยวป้อนยาเสร็จเดี๋ยวก็ล้างแผลนะครับนะ ต้องใช้น้ำเกลือล้างนะครับนะน้ำเกลือล้างแล้วก็ล้างตรงตรงคอเขาเนี่ยมันจะแข็งหมดแล้วตรงนี้แถวๆนี้แข็งหมดแล้วเพราะว่าน้ำหนองมันโดนไง เอานี่มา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เลียไม่เลียไม่เลียลูกไม่เลียไม่เลีย อร่อยไหม อร่อยละดี อร่อยละดี เออเอาอีกเอาอีกเหรอลูก เอาอีกเหรอครับเอาอีกเอาอีกป้าเอาอีกครับเอาอีกครับเออ โอ้ย ยื่นเข้าไปบ่ได้ อืม กินหมดนี่ก็ฟื้นแล้วอุ้ยตามองได้แล้วเออ ตาเริ่มลืมได้แล้วนะครับเริ่มลืมได้แล้วตาลืมขึ้นแล้ว ก่อนหน้านั้นลืมตาไม่ขึ้นนะครับนะ ก่อนหน้านั้นลืมตาไม่ขึ้นนะเขาลืมตาไม่ขึ้นเลยก่อนก่อนหน้านั้นนะ คือหนังมันแข็งมากเลยลืมตาไม่ขึ้นไง เอาเดี๋ยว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 ลูกเออเออเออ อืม ก่อนหน้านั้นน่ะลืมตาไม่ขึ้นเพราะว่าหนังมันแข็ง แข็งมากเลยหนัง หนังหัวหนังอะไรอะตอนนี้ลืมตาขึ้นแล้ว กินยาเสร็จแล้วก็จะได้ป้อนเนอกินเนอนี่เสร็จแล้วก็จะได้ฉีดยา คือไม่กินก็ต้องบังคับให้เขากินนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเช็ดปากให้ลูก ว้ายลายสลิงแล้วเนี่ย กี่สลิงแล้วครับเนี่ยกี่สลิงแล้วอ่าอืม กี่สลิงแล้วเอ่ย กี่สลิงแล้วครับดูหูเขานะดูหูนะดูดิ เปื่อยหมดเลยนะครับนะเอาให้ดู หลายๆคนเดี๋ยวจะกินข้าวได้กินข้าวลงหรือเปล่า ดูเนี่ยดูสภาพหูเขานะ ผมต้องค่อยๆเอาคัตเตอร์บัตเกียร์เกียร์ออกมานะครับนะ เออนี่ไง ก็มียาสมานแผลอยู่นะครับนะมี เอฟ ซี ก็บอกให้ซื้อ ที ซี ไมซินมาให้กินโน่นนั่นนี่นะครับนะก็เดี๋ยวใช้ของหมอก่อนนะครับนะ เอาอันนี้มันหลุดมันโดนไปโดนอันนี้ได้ยังไงเนี่ย มันพุ่งหลุดเหรอลูกมันหลุดเหรอ เอาอีกคำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่งลูกเอาอีกคำหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินน้ำ อีกคำหนึ่งเดี๋ยวให้กินน้ำลูก อืม ต้องบังคับให้กินนะครับ ไม่บังคับให้กินไม่ได้ เพราะว่าอะไร อ่ะกินน้ำตามลูกกินน้ำกินน้ำอ่ะกินน้ำกินน้ำลูก ถ้าเราไม่บังคับให้เขากินนะเดี๋ยวเขาจะไม่ฟื้น เดี๋ยวเขาจะไม่ ไม่หายนะครับนะ เราต้องบังคับบ้างแหละเนาะ เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่เห็นหูเขาบ่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับเดี๋ยวพ่อจะล้างให้เนาะล้างแผลให้เดี๋ยวล้างอันนี้ให้ เวลาล้างนี่ต้องมัดปากเขานะไม่งั้นเขาจะแง้ม เดี๋ยวเขาเวลาเขาอันนี้เดี๋ยวเขาก็นี่ เดี๋ยวเขาจะลุกมาฉี่อยู่ ดูดิผอมหมดพี่น้องเอ้ยยังเป็น นะ ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นหมาเลยเลยนะ เลี้ยงเขามาหมาเลี้ยงนะครับไม่ใช่ว่าหมาไม่เลี้ยงนะครับนะ เออ เดี๋ยวออกมานั่งนอนใน นอนในนี้นะครับนอนในเต็นท์นะลูกนะนอนในอันนี้นะ นอนในอะไรนะ นอนในอันนี้ แถวๆนี้เนี่ยมนโอกโลกเบิร์ดโรยเป้งแป้งเต็มบ้าน นะเดี๋ยวจะไปหากรรไกรเล็กๆมาตัดอยู่กรรไกรใหญ่ตัดไม่ค่อยคมตัดขนนะแล้วก็จะไปเอามีดโกนมาไว้คอยถักถากถักถากขนเขา อืม อืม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 ไม่ได้นะครับมันระแวงมันสะดุ้งทันทีถ้ามันเจ็บ เดี๋ยวจะแหย่ให้ดูนะครับนะตรงนี้ โน่นเห็นไหม ทุกท่านเห็นไหม เนี่ยต้องค่อยๆเขี่ยออกมาต้องค่อยๆเขี่ยออกมา อืม โอ้ น้องเลยพี่น้อง อะไรลูก มาตัวไหนจะทำแผลมา ตัวไหนจะทำแผลเร็ว ตัวไหนจะทำแผลให้น้องนี่ลูกมา ครับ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 ไม่เจ็บครับลูกไม่เจ็บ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  ไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เจ็บไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มี ครับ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 โอ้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  เดี๋ยวพ่อเปิดพัดลมให้หนาวไหมเปล่าลูก หนาวไหมครับ หนาวไหมลูกโอเคนะครับนะคลิปนี้ มาแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวตอนที่ ทำแผลล้างแผลให้ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ สวัสดีครับให้กำลังใจเอาฟู่ด้วยบ๊ายบาย